เจ้าหน้าที่ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสกำลังชี้แจงขั้นตอนการรับเงินชดเชยที่รัฐบาลเตรียมจ่ายช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพาราโดยเกษตรกรจะต้องแจ้งความประสงค์และขึ้นทะเบียนผู้ปลูกยางที่สำนักงานอำเภอในพื้นที่เพื่อตรวจสอบแปลงยางว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่จากคณะทำงานระดับอำเภอเพื่อส่งข้อมูลไปยังกรมส่งเสริมการเกษตรจากนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งรายชื่อของเกษตรกรพร้อมจำนวนเงินมายังธกสหลังจากที่ธกสได้รับข้อมูลทั้งหมดแล้วจะโอนเงินส่วนดังกล่าวเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง คุณผู้ชมครับหากเกษตรกรท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่จะขอใบรับรองสิทธิจากรัฐบาลนะครับก็ให้มากรอกแบบฟอร์มในลักษณะนี้แหละครับรวมถึงให้นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็โฉนดที่ดินนะครับเพื่อมาขอใบรับรองสิทธิหลังจากนั้นคณะกรรมการระดับหมู่บ้านหรือระดับอำเภอนะครับก็จะเข้าไปตรวจสอบในสวนยางของท่านว่ามีคุณสมบัติตรงกับที่รัฐบาลกำหนดหรือไม่ครับธกสถือว่ามีความพร้อมในการจ่ายเงินชดเชยซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องที่เริ่มจ่ายเงินชดเชยไปแล้วเมื่อวานนี้โดยมีเกษตรกรชาวสวนยางมารับเงินชดเชยและขึ้นทะเบียนขอใบรับรองเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าร้อยยี่สิบแปด รายเงินชดเชยมากกว่า สิบห้า ล้านบาท
ขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลได้ทำงานในเชิงรุกนะครับได้โอนเงินงวดแรกมาไว้ที่ธกสแล้วเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าพัน กับ สี่สิบ ล้านบาทนะครับพร้อมที่จะจ่าย
ขณะที่เกษตรกรชาวสวนยางพอใจในการรับเงินชดเชยครั้งนี้แต่อยากให้มีมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชาวสวนยางด้วยพร้อมเชิญชวนเพื่อนเกษตรกรรายอื่นๆมาขึ้นทะเบียนเพื่อรับเงินชดเชย
คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็อยากจะให้มาลงทะเบียนเพื่อรองรับของเงินรัฐบาลด้วยเพราะ ว่าสิ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนี่ไม่ว่าผ่านสภามาแล้วนี่ใครก็รับได้นะครับต้องมาสิทธิของประชาชนชาวไทยทุกคนน่าสมควรที่จะได้รับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรที่มีเป้าหมายจะได้รับผลประโยชน์มากกว่า หนึ่งล้านรายจากพื้นที่ปลูกยาง เก้าแสน ไร่ใน สี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศรวมเป็นเงินที่เกษตรกรจะได้รับมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางที่ประสงค์ขอรับเงินชดเชยจากรัฐบาลยางพาราจะต้องเป็นต้นที่เปิดกลีบแล้วและมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่จ่ายในอัตราไร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทหรือครัวเรือนละไม่เกิน หกหมื่นสามพัน บาทโดยธกสจะจ่ายเงินเพียงครั้งเดียวหลังจากที่ได้รับใบรับรองผ่านการตรวจสอบหลักเกณฑ์แล้วเท่านั้นณัชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus